โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการ ปั้มถูกใจของ TikTok นะครับ หรือว่าหัวใจของ TikTok นะ ก็ ใครที่สนใจเพิ่มนะครับ ก็ให้ไปที่หน้า Google ได้เลยนะครับ แล้วก็search คำว่า like-km นะครับผมนี่นะ like-km นะครับ ก็ให้ทุกคนค้นหาไปได้เลยนะครับสักครู่ นี่นะครับ ก็จะเจอ like KM ด้านบนสุดนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปได้เลยนะครับ หลังจากเรามาหน้านี้แล้วนะ ใครที่ยังไม่มีชื่อผู้ใช้นะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับนี่นะกดเข้าไปรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่าน แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านอีกรอบนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับนี่นะ หลังจากเราติ๊กเสร็จนะครับ ก็สามารถกด สมัครสมาชิกได้เลยนะครับผมก็มีสมาชิกแล้วก็ จะเข้าสู่ระบบเลยนะครับ นี่นะ กดเข้าไปเลย หลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูคำว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ จะมีหมวดหมู่ให้เลือกนะ จะมีพวกเฟซนะครับ IG TikTok YouTube นะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้นะพวกนี้ ผมจะเลือกเป็นตัวแนะนำของ TikTok แล้วกันนะตัวนี้ก็เข้าไปแล้วก็เลือกบริการอีกรอบนะ จะมีพวกผู้ติดตามปั๊มวิวนะครับ คนถูกใจคลิปวิดีโอแชร์คลิปนะครับ แล้วก็บันทึก save นี่นะ ผมจะปั๊มเป็นตัวนี้กันนะแป๊บหนึ่งสักครู่นะครับ ปั๊มคนถูกใจคลิปวิดีโออันนี้นะ เอ้ย ถูกใจคลิปนะครับ ตัวนี้กดเข้าไปเลย ในส่วนของคำอธิบายก็ให้ทุกคนอ่านก่อนสั่งซื้อทุกครั้งนะครับ ตรงนี้อย่าลืมนะ ส่วนของลิงก์นะครับ ก็ให้ทุกคนมาที่หน้าโปรไฟล์ของ TikTok ตัวเองได้เลยนะครับนี่นะ ก็ให้ทุกคนเลือกคลิปวิดีโอที่เราต้องการปั๊มหัวใจนะครับ ผมก็จะเลือกไปคลิปนี้นะ มีคลิปเดียวนะครับ กดเข้าไปในคลิปที่เราต้องการเพิ่มนะครับ กดเข้าไปรอบหนึ่งนะ ก็จะเจอลิงก์ด้านบนสุดนะครับก็ให้ทุกคนคัดลอกมาได้เลยครับนี่นะครับ คัดลอกเสร็จเอามาผสมเอามาวางในส่วนของลิงก์ได้เลยนี่นะครับ จะเป็นแบบนี้นะ ในส่วนของปริมาณผมจะ test สัก50 test สัก100หัวใจแล้วกันนะครับ100หัวใจก็ 1.8 บาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ไม่ถึง2บาทเลยนะ100หัวใจเองนะ ก็สั่งซื้อเลยนะครับ ระบบได้รับคำสั่งซื้อของคุณแล้วนะครับ ก็ให้ทุกคนจำรหัสตรงนี้ไปด้วยนะครับเผื่อยอดไม่ขึ้นนะ ก็สามารถเอารหัสตรงนี้แจ้งแอดมินผ่านทางตั๋วได้เลยนะครับ ให้เราไปที่ประวัติการสั่งซื้อเพื่อเช็คสถานะนะครับ จะมีบอกอยู่นะครับ ตรงนี้นะ สถานะรอดำเนินการอยู่นะครับ ก็ให้ทุกคนรอยอดขึ้นได้เลยนะครับนี่นะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้เติมเงินนะครับ หรือไม่มีเครดิตนะก็สามารถคลิกไปที่เติมเงินก่อนได้เลยครับ ตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่ต้องการเติมเงินนะครับ มี 3 ช่องทางให้เลือกนะ สแกน QR Code นะครับ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ซองเปา Wallet นะ ใครสะดวกช่องทางไหนสามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับนี่นะครับ ในส่วนของบริการทั้งหมดก็สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ จะมีเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับขอให้ทุกคนเลือกดูได้นะครับ นี่นะจะดูง่ายมากนะครับ นี่ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วได้เลยครับ หรือว่าหน้าเว็บนะครับ ก็สามารถรอแอดมินตอบ 24 ชั่วโมงนะครับ สามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นสามารถแจ้งได้เลยนะครับ อย่าลืมใส่เลขค่าสั่งซื้อไปด้วยนะครับ ที่ผมสอนไปเมื่อสักครู่นะครับ นี่นะ 3729 นี่นะครับมา โรเล่ดูสักรอบนะครับ เหมือนยังไม่ขึ้นนะครับเดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดหัวใจมันขึ้นเลยนะครับ นี่ครับผมก็ผ่านมาประมาณ 2-3 นาทีนะครับ ยอดไลค์หัวใจที่เราปั๊มไปเมื่อสักครู่ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ขึ้นมาเป็น 102 นะครับ เมื่อกี้ก็เป็น0ที่เราปั๊มไปก็ เราปั๊มไป 100 นะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็น 102 เรียบร้อยนะครับ ใครที่สนใจนะครับ ปั๊มหัวใจของ TikTok นะครับ หรือว่าถูกใจของ TikTok นะ ก็สามารถค้นหาคำว่าไลค์เกมใน Google ได้เลยครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์นี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะ วันนี้ก็ขอตัวก่อน สวัสดีครับ